คือคือผมต้องนำเรียนพี่ๆสื่อมวลชนว่าวันนี้เนี่ย เราในฐานะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผมก็ได้รับมอบหมายจากท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับให้เรา ทีมงานนะครับผู้บริหารตามหน่วยงานต่างๆทั้ง ยี่สิบสอง หน่วยงานเนี่ยให้พวกเรามาร่วมงานในวันนี้นะครับซึ่งต้องขอบพระคุณนะครับท่านพลอากาศเอกสนอนะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยที่ ท่านได้เป็นเจ้าภาพในการที่จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อที่ ทำให้เรานั้นได้มีโอกาสได้สืบสานนะครับพระปณิธานพระราชอัจฉริยภาพของท่านโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเรามีความเชื่อครับว่า หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่พระองค์ท่านได้คิดค้นขึ้นมานะครับแล้วมันนำไปสามารถนำไปต่อยอดให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ๆได้นะครับโดยเฉพาะ Smart Farmer ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายหลักสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับผมผมนำเรียนว่า นี่คือ หัวใจสำคัญนะครับในการที่จะนำ หลักการที่สามารถเป็นประโยชน์นะครับที่พระองค์ท่านนั้นได้มอบไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานดังนั้นเองภารกิจหลักของพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์เนี่ยคือการนำองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยไปต่อยอดว่า เกษตรกรรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราจะสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับ นี่คือการส่งเสริมหนึ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ของ พิพิธภัณฑ์ของเราครับ คือผมนำเรียนว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เราเราเปิดต้อนรับทุกคนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรนักท่องเที่ยว และที่สำคัญครับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยซึ่งผมทราบมาว่าปีปีหนึ่งเนี่ยมี ผู้เข้าร่วมชมนิทรรศการของพิพิธภัณฑ์เราเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก แสนคนนะครับซึ่งมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นนักเรียนนักศึกษาซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยมีความยินดีที่จะช่วยสนับสนุนมอบองค์ความรู้มอบประสบการณ์ดีๆแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าน้องๆที่มาที่นี่แล้วนำ เรื่องที่เรื่องราวที่ได้รับจากพิพิธภัณฑ์ของเราไปต่อยอดเนี่ยเรายินดีที่จะส่งเสริมในเรื่องของ ข้อมูลในเรื่องขององค์ความรู้นะครับและให้คำแนะนำในทุกๆมิติที่เกี่ยวกับการ เกษตร พอเพียงนะครับ ผมผมผมต้องนำเรียนผ่านพี่ๆสื่อมวลชนว่าทางพิพิธภัณฑ์ของเรามีความยินดีนะครับที่จะเชิญชวนทุกๆคนเข้ามานะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ย การเยี่ยมชมไม่ได้ทำเฉพาะการที่มาเยี่ยมที่นี่เท่านั้นนะครับเรายังเปิดให้การเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เนี่ยผ่านเข้ามาทางออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งก็เรียกง่ายๆว่ามีทั้ง onsite และออนไลน์เรามีบุคลากรถึงแม้ว่าจะมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็ยินดีที่จะดูแลให้การสนับสนุนทั้งในเรื่องของผู้ที่เข้ามาเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ของเราหรือว่าผู้ที่เข้าเยี่ยมผ่าน ออนออนไลน์นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ